ดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่แปดก็คือในส่วนของเรื่องคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคืออะไรนักเรียนเคยได้ยินบ้างไหมนะคะถ้าบางคนไม่เคยได้ยินนะคะเดี๋ยวเราจะมา ดูกันนะคะว่าคำสรรพนามคืออะไรดูได้จากในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่ จะไปดูว่าคำสรรพนามมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำสรรพนามกันก่อนนะคะ คำสรรพนามนะคะ คืออะไรคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ คำนามเราเรียนไปแล้วในครั้งที่แล้วนะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกใช่ไหมคะเรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะแต่ว่าพอเป็นคำสรรพนามเนี่ยคำสรรพนามจะเป็นคำที่นำมาใช้แทนคำนามนะคะซึ่งคำสรรพนามจะมีอยู่ด้วยกันห้าชนิดนะคะ มีอยู่ด้วยกันห้าชนิดก็คือคำ บุรุษสรรพนามนะคะคำสรรพนามถามนะคะคำสรรพนามชี้เฉพาะคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะและคำสรรพนามแยกฝ่ายนะคะแต่ว่าที่ สรรพนามที่เรารู้จักเราก็นิยมใช้กันอย่างทั่วไปนะคะก็คือบุรุษสรรพนามนะคะซึ่งในวันนี้นะคะระดับชั้น ป สี่ ของเราเดี๋ยวเราจะเรียนแค่เรื่องบุรุษสรรพนามก่อนนะคะส่วนอีกสี่ชนิดที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนในระดับชั้นต่อไปนะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าเราจะเรียนเรื่องบุรุษสรรพนามนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชนิดของคำสรรพนามนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูว่าบุรุษสรรพนามคืออะไรนะคะบุรุษสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนามนะคะในการสนทนากันซึ่งบุรุษสรรพนามก็จะแบ่งเป็นสามชนิดนะคะแบ่งเป็นสามชนิดได้แก่ ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะชนิดที่สองเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่สองและชนิดที่สามก็คือสรรพนามบุรุษที่สามนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะต่อไปเราก็มาดูว่า สรรพนามบุรุษที่หนึ่งคืออะไรนะคะสำหรับสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือคำที่จะใช้แทนผู้พูดนะคะหรือผู้เขียนก็คือเหมือนสมมติว่าเวลาเราพูดกับคนอื่นคำที่จะแทนตัวเราเองนะคะหรือเวลาเราเขียนอะไรก็แล้วแต่คำที่จะแทนตัวเราเองนะคะเขาเรียกว่าสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือคำที่ใช้แทนผู้พูดนะคะคำที่ใช้แทนผู้พูดมีคำว่าอะไรบ้างก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นคำว่าฉันคำว่าผมดิฉันกระผมเราหนูข้าพเจ้าอาตมา ข้าข้าพระพุทธเจ้าพวกเราพวกผมพวกฉันหรือว่ากูนะคะแต่คำว่ากูไม่สุภาพนะคะอันนี้ไม่แนะนำให้พูดนะ อ่ะนะคะคำเหล่านี้ก็คือคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่ใช้แทนผู้พูดหรือผู้เขียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองนะคะสรรพนามบุรุษที่สองก็คือเป็นคำที่ใช้แทนผู้ฟังหรือผู้อ่านนะคะคำไหนที่ใช้แทนผู้ฟังหรือผู้อ่านได้บ้างก็คืออย่างเช่นคำว่าท่านคำว่าเธอใต้เท้าคำว่าคุณคำว่านายคำว่าพระคุณเจ้าโยมพวกเธอพวกคุณหรือคำว่ามึงนะคะแต่คำว่ามึงเนี่ยก็เป็นคำไม่สุภาพอีกเหมือนกันนะคะ และต่อไปนะคะก็จะเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามนะคะสรรพนามบุรุษที่สามก็จะเป็นคำที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะเวลาเราพูดถึงใครเราก็จะมีคำใช้แทนบุคคลเหล่านั้นนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่ามันคำว่าเขาคำว่าท่านคำว่าพระองค์เป็นต้นนะคะ ลำดับต่อไปนะคะเราก็มาดู การใช้บุรุษสรรพนามในการสนทนานะคะว่าถ้าสมมติว่าเป็นบุรุษที่หนึ่งที่สองที่สามจะพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะมาดูอันแรกเลยสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือผู้พูด ผู้พูดเนี่ยจะใช้คำว่าถ้าใช้คำว่าข้าพระพุทธเจ้าคนที่เป็นผู้ฟังเราก็จะใช้คำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนะคะและถ้าเรากล่าวถึงก็คือเราจะใช้คำว่าพระองค์คำนี้นะคะก็จะเป็นคำที่ใช้กับ พระมหากษัตริย์นะคะคำต่อไปบุรุษที่หนึ่งนะคะสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือคำว่ากระผมหรือดิฉันนะคะ ถ้าเราแทนตัวเองว่ากระผมหรือดิฉัน คนที่เราพูดด้วยนะคะคนที่ กำลังฟังเราอยู่เราก็จะใช้คำว่าพระคุณเจ้านะคะ หรือพอเป็นบุรุษที่สามเป็นผู้ที่กล่าวถึงเราก็จะใช้คำว่าท่านนะคะอันนี้จะเป็นคำที่ใช้กับพระสงฆ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นบุรุษที่หนึ่งใช้คำว่าผมหรือดิฉันนะคะก็จะเป็นคำที่ เป็นคำสามัญนะคะผมหรือดิฉันถ้าผู้ฟังแทนผู้ฟังเราก็จะใช้คำว่าคุณหรือท่านนะคะ ถ้าเป็นบุรุษที่สามก็คือผู้ที่กล่าวถึงก็จะใช้คำว่าท่านนะคะอันนี้ก็จะเป็นใช้กับบุคคลที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะอ่าแล้วก็ส่วนต่อไปคำว่าฉันกับคำว่าเราแทนตัวผู้พูดอันนี้เป็นภาษาที่ใช้กับคนที่เป็นกันเองนะสนิทสนมนะคะอ่าบุรุษที่สองที่แทนผู้ฟังก็คือเราจะใช้คำว่าเธออ่าผู้ที่เรากล่าวถึงก็อาจจะใช้คำว่าเขาหรือพวกเขานะคะอันนี้คือลักษณะของการใช้บุรุษสรรพนามในการสนทนากับบุคคลระดับต่างๆนะคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันบ้างนะคะ ครูยกตัวอย่างประโยคมาบอกว่า คุณเป็นคนมีน้ำใจมาก ผมขอชื่นชมด้วยความจริงใจนะคะ สังเกตตัวสีแดงนะคะ ตัวสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามคำแรกก็คือคำว่าคุณนะคะคำว่าคุณก็จะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองก็คือคนเป็นผู้หมายถึงผู้ฟังนะคะ ส่วนคำว่าผมนะคะ ผมก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนตัวผู้พูดนั่นเองนะคะ และตัวอย่างประโยคต่อไปนะคะ ก็คือประโยคที่บอกว่าเธอดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ไม่เคยปล่อยให้ท่านต้องลำบากนะคะ ประโยคประโยคนี้ก็มีคำสรรพนามสองคำนะคะ คำแรกคือคำว่าเธอก็จะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองก็คือแทนผู้ฟังนะคะ ส่วนคำว่าท่านเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็มาถึงประโยคต่อไปนะคะ ครูยกตัวอย่างว่าอาตมาขอให้โยมอย่าไปรังแกพวกมันเลยนะคะ ในประโยคนี้ก็จะมีสรรพนามทั้งหมดสามคำนะคะ คำแรกคือคำว่าอาตมา อาตมาก็คือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งนะคะ แทนตัวผู้พูดคำว่าอาตมาในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงคนที่พูดก็คือเป็นพระภิกษุนะคะ หรือพระสงฆ์นะคะ ส่วนคำว่าโยม โยมก็คือสรรพนามบุรุษที่สองก็หมายถึงผู้ฟังนะคะก็คนที่พูดก็คือพระสงฆ์พระสงฆ์พูดกับใคร คนที่เป็นผู้ฟัง พระสงฆ์ก็จะใช้คำว่าโยมแทนผู้ฟังเหล่านั้นนะคะแล้วก็คำว่าพวกมันนะคะ พวกมันก็คือสรรพนามบุรุษที่สามก็จะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะคำว่าพวกมันในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงสัตว์ถ้าเราไม่ผิดในวัดมีสัตว์อะไรเยอะก็คือหมาแมวใช่ไหมคะ สุนัขหรือแมว ก็จะใช้คำว่าพวกมันนะคะ เป็นสรรพนามแทนนะคะ อ่าแล้วก็มาถึงประโยคสุดท้ายนะคะ ประโยคสุดท้ายบอกว่าฉันกับเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเรารักกันมากนะคะ ในที่นี้ก็มีคำสรรพนามอยู่ด้วยกันสามคำเหมือนกันนะคะคำแรกคือคำว่าฉันก็เป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนตัวผู้พูดนะคะ ต่อไปคำว่าเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะ แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ ส่วนคำว่าเราเราในที่นี้ก็คือหมายถึงฉันกับเขานะคะ ก็หมายถึงเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งเหมือนกันอ่าก็คือตัวเรานะคะอ่าอันนี้ก็คือลักษณะของบุรุษสรรพนามนะคะ ซึ่งเป็นคำสรรพนามที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ ในการสื่อสารในการสนทนานั่นเองนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ หวังว่านักเรียนคงได้ความรู้จากคลิปนี้ไปบ้างนะคะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ